สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับไม่ได้เจอกันนานนะฮะเดี๋ยววันนี้ เอ่อเรา จะพาไปสำรวจนะฮะ พาไปชมนะครับร้านใหม่ของเจ๊เล็กนะฮะ ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กที่ใครๆรู้จักดีในโลกโซเชียลนะฮะ ขายยำขายส้มตำอยู่ที่เอ่อถนนคนเดินประจวบนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่า อ่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะที่ไปรับหิ้วยำจาก อ่า เอฟ ซี จากทั่วประเทศนะฮะ และตอนนี้ก็มีข่าวแว่วๆว่าจะมาเปิดเป็นร้าน อาถาวรนะครับเป็นร้านถาวรเลย อ่าไม่ต้อง ย้ายของย้ายของนะฮะจัดร้านก็แล้วก็ตั้งขายได้เลยนะฮะเมื่อก่อนนี่ขายเป็นรถเอารถซาเล้งมานะฮะแล้วก็มาขายที่ หน้าอ่าวประจวบนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจนะ ไปชมนะฮะไม่รู้ว่าเจ๊เล็กอยู่หรือเปล่านะ นะฮะวันนั้นเห็นในคลิปของเจสันนะฮะ คลิปของเจสันที่นำเสนอร้านไปนะเดี๋ยวไปชมกันนะครับ นี่ครับหลายคนไม่เคยเห็น อำเภอเมืองประจวบนะฮะ เมืองประจวบไม่ได้มีตึกสูงนะฮะไม่ได้มีตึกสูงอะไรมากมายนะก็จะเป็นตึกประมาณนี้เนาะ ร้านค้าห้องแถวอะไรต่างๆนะครับค้าขายกันเล็กๆน้อยๆไม่ใหญ่มากนะ มีธนาคารอยู่นะฮะ อ่าสี่ห้าแห่งนะครับ นี่ครับเส้นเส้นสายนี้ไม่ยังไม่ใช่ถนนสายเกาะหลักนะฮะจะเป็นถนนสาย เอ่อ ถนนประจักษ์สันสรรพากรนะฮะนี่ครับ ดูครับช่วงเย็นๆก็จะมี รถลาวิ่งกันแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ตรงด้านหน้านี้จะเป็นตลาดตลาดเก่านะฮะตลาดประจวบคีรีขันธ์นะตลาดผักสดผลไม้นะฮะ อาหารทะเลต่างๆนะ ก็รู้สึกว่าจะปิดนะในช่วงนี้ช่วงโควิดนะ นะครับ มาถึงแยกตรงนี้มีป้อมตำรวจด้านนี้นะฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไปอีกถนนหนึ่งนะฮะถนนหน้า วัดเกาะหลักกองบินห้านะครับนี่ไปทางนี้เลยนะฮะ ด้านนี้ก็จะมีธนาคาร นะครับมีร้านรวงต่างๆนะ ธนาคารอะไรนั่นนะฮะ ที ที บี นะตอนนี้รวมกับ กรุงไทยนะรวมกับธนาชาติหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะนู่นข้างหน้านู้นนะ นี่ครับร้านเจ๊เล็กอยู่ถนนสายนี้เลย นี่ครับบรรยากาศของประจวบคีรีขันธ์นะ เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับเป็นเมืองทางผ่านนะ คนก็ไม่ค่อยแวะ อ่าสักเท่าไหร่นะฮะส่วนใหญ่ก็จะไป แถวอ่าวมะนาวอะไรเงี้ยครับ นี่ที่นี่จะมีโรงโรงแรมนะสี่ห้าร้อยนะฮะนี่ หกร้อยเก้าสิบนี่โรงแรมโรงแรมหรูเลยนะ นี่ตรงนี้จะเป็นเทคโนนะเทคโน อาชีวะเทคนิคประจวบคีรีขันธ์นะนี่ครับด้านนี้ด้านขวานี่นะ แล้วก็ตรงนี้ข้างหน้าจะเป็นวัดเกาะหลักนะ วัดเกาะหลักนะครับ นี่ นี่และด้านขวามือจะเป็นวัดเกาะหลักนี่แหละ ร้านเจ๊เล็กก็อยู่ไม่ไกลจากที่เอ่อโรงเรียนเทคนิคประจวบนะ นี่เป็นวัดเกาะหลักนะฮะนี่เกาะหลักพระอารามหลวงนะครับ ไหนดูซิเขาบอกว่าอยู่ตรงสเต็กเก่า แวบแวบแวบนะฮะร้านสเต็กเก่า โอ้ตรงนี้ก็จะมีของขายนะฮะต้มพุงวัวนี่ ตรงนี้จะเป็นร้าน บะหมี่เกี๊ยวปูนะครับ โอ้นู่นนู่นนู่นน่าอยู่ทางนู้นน่ะนะ มีคำว่าสเต็กอยู่ด้านนู้นนะครับ ทางเข้าวัดก็มีหลายทางนะนี่ครับ นี่จะมีของมีของขาย นั่นสเต็กเกาหลักอยู่ด้านหน้านะฮะเป็นร้าน เจ๊เล็กนะครับอู้นี่นี่นี่ที่ว่าร้านข้าวต้มทับ ทับสแกนะฮะอู้นี่ร้านดังนะร้านนี้นะครับ ร้านข้าวต้มร้านนี้นะเจ๊เล็กแนะนำนะฮะ นี่อยู่ตรงนี้เองนะครับโอ้นี่ร้านเจ๊เล็กอยู่นี่ นี่เลย สเต็กเกาะหลักนะฮะ เจ๊เล็กส้มตำยำสามครกอยู่นี่เองนะฮะ นี่เลยครับโอ้นี่ไงป้าย นี่เลยนะครับ จะย้ายมาอยู่ตรงนี้กำลัง ปรับปรุงร้านแล้วก็ผ้าคลุมไว้นะฮะ เอ้ตรงนี้ก็ทำเลดีนะนี่ครับโอ้ทำเลดีอยู่ติดร้านมอเตอร์ไซค์ชอปเปอร์ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านเอ่อเบเกอรี่นะ อินยาโฮมคาเฟ่นะฮะ เป็นร้านอาหารนะเครื่องดื่มนะครับ กองบินห้าอยู่ด้านนี้นะครับกองบินห้าอยู่ด้านนี้โอ้โห วันนี้ ไม่ได้นัดกับใครไว้เลยนะครับไม่ได้นัดเจลงเจเล็กไว้เลยนะฮะนี่ครับ ก็ถ่ายดูบรรยากาศตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับ ร้านส้มตำยำเจเล็ก จะเปิดที่นี่เร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ